สวัสดีครับ ฝากติดตามช่องยิงปลากับน้าทีด้วยนะครับ
ด้วย
ขอบคุณครับ
ปลานิล มันแตกออกมา ไม่รู้ปลาชะโดหรือว่าปลาช่อนไล่ไม่รู้ ตอนนี้ก็เป็นปากคลอง แม่น้ำท่าจีนครับเข้ามา เอ่อปากคลองบางสะแกนะโอ้โหขึ้นนู่น ไปดูครับ ขึ้นริมนู่น ไม่เห็นไม่ทัน ขึ้นเร็วด้วยนี่ ว้าว โดดขึ้นเร็วด้วยนี่ ว้าว โดนครับโดนโดนไอโด โดนแล้วครับผม โดนจริงๆด้วย วิ่ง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  วิ่งวิ่ง ไอโด ผมกดกล้องบอกว่าเนี่ย กดอยู่กดอยู่ ว้าว ชะโดครับผม ชะโดชะโด ชะโดปากคลองบางสะแกครับโดนเข้าแล้ว โอ้ใหญ่เลยครับผม ใหญ่เลยใหญ่เลย นี่นี่ สายสวยเลยครับผมโอ้โหโดนหลังหน่อยนึง โดนหลังนิดเดียว สองโลน่าจะได้ครับ เฮ้ยเฮ้ยเข้าเชือกเข้าเชือก ดินให้ ดินให้พอก่อน เดี๋ยว เราต้องอุ้มขึ้นครับผม ต้องอุ้ม สองโล สองโลสามโลน่าจะได้ครับ เดี๋ยวนะให้มันหมดแรงก่อน ว่าแล้วครับเมื่อกี้มันกัดปลานิลแล้วมันก็ปลานิลแตกฝูงออกมาผมเห็น เม็ดน้ำขึ้นเนาะ ชะโดสามโลน่าจะได้สองสามโลครับ ตัวเบลเลอร์เลย ลายกวางเลยครับผม สีสวยมาก สีจัดจ้านมากเลยครับ ตรงนี้ปากคลอง บางสะแกครับมาแล้วครับ ใหญ่ๆเลย กลับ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  โอเคเข้ารังเลยครับตัวนี้ สวบใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ ย้อนแสงมาหนึ่งมาตรงนี้ดีกว่าให้แสงเข้ามา ลายเขียวเลย จัดแล้วครับผมของน้าทีครับวันนี้จัดไอโดไซส์สองโลบวกน่าจะได้ครับผม นะครับผมลูกดอกลูกดอกช่างหนึ่งนะครับผมตัวนี้จัดการด้วยลูกดอกช่างหนึ่ง เงี้ยงเดียวนะครับ เป็น เป็นลูกเงี้ยงเดียวเอามายิงกบตั้งแต่เมื่อคืนครับผม สาม สามจุดห้ามิลครับผม ผูกหน้าไกลครับตัวนี้นะผูกหน้าไกลถึงได้กินครับผม สามจุดห้ามิลเงี้ยงเดียวสามสิบห้าเซนครับ ของช่างหนึ่งฝากไว้ด้วยครับผม